สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับพี่เอลิซาเบธนะคะโตโตคานะคะ สาขาเนติบัณฑิตเนาะแล้ววันนี้มาเจอกับหนุ่มสาวหนุ่มหล่อสาวสวยอีกหนึ่งท่านนะคะ วันนี้ซึ่งมาตัดสินใจซื้อรถกับทางโตออโต้คาร์จะไปถามความรู้สึกของท่านทั้งสองเลยว่า รู้สึกยังไงที่มาที่โตออโต้คาร์แล้วประทับใจยังไงบ้าง แล้วก็จะได้รู้จักกันมากขึ้นนะคะ กับน้องสาวสวยคนนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณพี่ชื่อคุณพี่มนใช่ไหมคะวันนี้
ค่ะ
มาซื้อรถกับทางเรา แล้วก็วันนี้จะ
รับไปเลย
รับไปเลยเป็นรถรุ่นไหนคะ
ค่ะ รถ Altis 1.6 ค่ะ
โอ้ออติส 1.6
ค่ะ
สวย
อืม ใช่ค่ะ เล็งมาตั้งนานใช่
สวยด้วย เล็งมาตั้งนานแล้วก็ลองขับแล้วด้วย
ค่ะ ค่ะ
พอมาถึงบอกว่าจะเอาคันนี้แหละคันนี้แหละคันนี้เลยคันนี้เลยไม่ต้องลอง
เอาคันนี้ใช่ ใช่เพราะศึกษามานานแล้วด้วยกับศูนย์ค่ะ
เหรอ ศึกษานี่ก็คือรู้จักเพจโต
ก็คือพี่เข้าไปดู ใช่ รู้จักโตจาก YouTube แล้วก็ทางเฟซ
ทาง Facebook ด้วยเป็นแฟนเพจ
ใช่ค่ะ เออใช่ คือพี่ก็ดูหลายศูนย์แหละ แต่เราก็เปรียบเทียบกันถึงความน่าเชื่อถือของศูนย์
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็รีวิวด้วยก็เลยตัดสินใจมาที่โตที่เดียวเลย
ค่ะ โอ้ขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ค่ะ
เป็นลูกค้าที่น่ารักเลยค่ะ ส่วนมากก็คือลูกค้ามาเนี่ยเพราะว่าศึกษาแล้วว่าของเราเนี่ยคือตามปกถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่ตรงตามปกน่าเชื่อถือ
รถนี้ตามปกที่ลงแล้วก็ น่าเชื่อถือนะคะ
ใช่
แล้วก็พนักงานดูแลเป็นไงบ้าง
พนักงานน่ารักมาก โดยเฉพาะคุณอลิซาเบธคนสวย
โอ้ขอบพระคุณมากเลยค่ะ <laughs> แล้วก็นิดนึงมาครั้งแรก
<laughs> ค่ะ
แล้วก็ตัดสินใจซื้อเลย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ได้ลองขับลองอะไรแล้ว คิดว่าน่าจะมีโอกาสครั้งที่สองไหมฮะ
อ่า มีน่าจะมีแน่นอนค่ะ
มีแน่นอนใช่ไหมอาจจะเป็นรถครอบครัวใหญ่
ใช่ค่ะใช่ ใช่ตอนแรกอ่ะเราจะมาดูรถครอบครัวด้วย
ค่ะค่ะ
แต่ทีนี้เราเห็น เราเลือกเอาติดก่อน
เลือกเอาติก่อนเป็นรถที่ประหยัด
มาใช่แล้วครั้งต่อไปน่าจะเป็นรถครอบครัว7ที่นั่ง
แต่พี่เขาเป็นคนที่เลือกรถค่อนข้างจะโอเคนะคะ เพราะว่าส่วนมากเนี่ยก็คือรถอาร์ติสนี่เป็นรถที่ยอดนิยมนะคะซึ่งในหลาย
ใช่ค่ะค่ะ
ๆ คนจะไม่รู้ว่าคุณภาพของอาร์ติสนี่เป็นยังไงบ้าง แต่ว่าถ้าเกิดส่วนมากวัยรุ่นเขาจะชอบรถเล็ก
อืม
รถเล็กเราก็มีถูกไหมคะ
อืมใช่ค่ะ
แต่ว่าของพี่เขาเนี่ยอยู่ในใจไอดอลก็คือเป็นตัวโตโยต้าอาร์ติสอย่างเดียว
ใช่ ใช่ค่ะ
มาแล้วได้เลือกหลากหลายด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ รถมีให้เลือกเยอะมาก
ค่ะ
รถสวยด้วยนะคะ
เหรอ
รถสวย
อ่ะอยากฝากพี่มนต์นิดนึงค่ะอยากฝากถึงว่าในความรู้สึกแล้วอยากฝากถึงเพื่อนๆหรือว่า
ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าท่านอื่นที่จะมาดูรถที่โตโต้คาร์หรือว่าศึกษารถมือสองต้องยังไงบ้างนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ แนะนำเลยนะคะ มาที่ออโต้คาร์ไม่ผิดหวังแน่นอน พนักงานน่ารัก รถสวยทุกคันค่ะ
โอ้ขอบพระคุณมากค่ะ แล้วก็อีกนิดนึงค่ะ ถ้าเกิดว่าจะ นับ1 ถึง 3ว่าพี่มนต์จะให้คะแนนเป็นพี่เอลิซาเบธเป็นโตโต้คาร์มาตรฐานที่คุณวางใจได้หรือเปล่า
ค่ะ อืม
จะลองดูว่าจะขอความคิดเห็นหรือว่าความประทับใจของพี่มนต์ว่าประทับใจพี่เอลิซาเบธจริง
ค่ะ
ๆ หรือเปล่า พี่จะนับ1
ค่ะ
ถึง 3ดูที่ว่าพี่มนต์จะกดไลค์ให้ไหมแต่ถ้าไม่กดไลค์ก็ไม่เป็นไรไม่ซีเรียสเพราะว่า
ค่ะ อืม อ๋อ ค่ะ
เรารู้จักกันมากขึ้นแล้ว ทุกวันนี้ก็เกือบจะรู้จักกันถ้าไม่โทรหากันก็คิดถึงแล้วใช่ไหมคะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ แล้วจะลองมันโหวตกันค่ะมาลุ้นกันว่าคุณมนต์จะให้คะแนนหรือว่ากดไลค์ให้กับพี่เอลิซาเบธหรือเปล่า จะเป็นเอลิซาเบธโตโต้คาร์มาตรฐานที่คุณวางใจได้หรือเปล่านะคะ เรามาลุ้นกันเนาะนะ
ค่ะ
แล้วก็มานับหนึ่งค่ะ นับสองค่ะ
ค่ะ
นับสามค่ะ
ให้เต็ม10เลยค่ะสำหรับโตค่ะ
โอ้ขอบพระคุณมากค่ะขอบพระคุณมากค่ะ ในนามตัวแทนของโตโต้ค่ะขอให้ประสบผลสำเร็จในชีวิต
ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วก็ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ แล้วก็ปีใหม่นี้เจอแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ
ค่ะ ค่ะ
ร่ำรวยร่ำรวยเฮงๆขึ้นไปนะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อืมค่ะ ขอบคุณเช่นกันค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย